ที่ถือก้อนทองคำซ้อนกัน3ก้อนนะครับ เรียกว่าชายสีเนี้ยเทพเจ้าแห่งโชคลาภ ภาษาจีนออกเสียงว่าฉายเฉินเหย ฉายเฉิน ฉายไม่ว่าทรัพย์สินเงินทองเฉินก็คือเทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่จะโดนบันดาลโชคลาภความสุขความมั่งคั่งความร่ำรวยทรัพย์สินเงินทองนะครับ องค์หน้าเลยครับองค์ที่อยู่ข้างหน้าตรงกลางเลยครับที่ถือก้อนทองคำแล้วก็ซ้อนกัน3ก้อนนะครับไปนะครับไปขอสัมผัสไปขอจับต้องลูบไล้ลูบคลำดูเลยไปยืนใกล้ๆนะครับไปถ่ายภาพเก็บภาพเป็นที่ระลึกคืนนี้เป็นคืนชิวซานะครับเป็นวันปีใหม่ของจีนเป็นคืนแห่ ภาคกลางคืนนะเป็นสิริมงคลนะครับเป็นคืนที่มีแสงสีเสียง เป็นคืนที่สวยที่สุดปากน้ำโพสวยที่สุดเราร่วมแรงร่วมใจปิดถนนนะครับในบริเวณตลาดปากน้ำโพเพื่อที่จะเฉลิมฉลองงานกันนะฮะเข้าไปนะครับเทพเจ้าฮกลกซื่อของเรามาแล้วครับฮกลกซื่อภาษาจีนกลางหูลู่เฉา ฝอแปลว่าพระหูนะครับองค์กลางที่ยืนอยู่ข้างหลังสูงที่สุดนะครับ นะครับเทพเจ้าฮกหรือหูแปลว่าความสุขเข้าไปได้
เฮ้ย ยังอีก ยังอีก
อะไร
ยังไม่เอากูลงอีก
ขึ้นไปทำไมจะขึ้นไปทำไมอ่ะ
กูขึ้นกูลงไม่ได้
ไอ้บ้า ลงมา ลงค่อยๆลง
ตำรวจครับช่วยพามาตรวจฉี่ด้วยนะครับ
ไม่มี ลงมา
ไอ้บ้ามันเป็นฟิล
อ๋อเป็น feel
พี่ตูนไม่ไอ้นี่
ดู ยืนหันหน้าไปดิหันหน้านิดนึง
โอ้ถ้าล้มอย่าล้มนะมึงอย่าล้ม
หลายท่านครับ ใครอยากมีซิกแพค